ทำ Portfolio อย่างไรให้เข้าตา กรรมการ Portfolio หรือแฟ้มสะสมผลงาน เพื่อใช้ยื่นในการเข้า มหาวิทยาลัย เป็นสิ่งสำคัญที่มีผลต่อการตัดสินใจของกรรมการ สอบสัมภาษณ์ เพราะ Portfolio เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้กรรมการรู้จักตัวตนของน้องๆ มากยิ่งขึ้น ดังนั้นน้องๆ หลายคนคงกังวลกันอยู่แน่ เลยว่าจะทำ Portfolio อย่างไรให้ถูกต้องและเข้าตากรรมการ 1. ส่วนประกอบครบ หน้าปก ประวัติส่วนตัว ประวัติการศึกษา ผลงานและกิจกรรม สี่ส่วนนี้เป็นเพียงส่วนสำคัญที่ควรมีใน Portfolio แต่น้องๆ สามารถเพิ่มส่วนอื่นๆ เช่น คำนำ ภาพผนวก รูปภาพ หรือเอกสารอ้างอิงเพิ่มเติมได้ 2. ชัดเจนจบทุกประเด็น เขียนอธิบายสิ่งที่นำเสนออย่างตรงประเด็น ตรงวัตถุประสงค์ที่ต้องการจะสื่อสาร ยิ่งใช้ภาษาดีและมีรูปภาพประกอบเข้ากับเนื้อหา กรรมการก็ยิ่งถูกใจมีชัยไปกว่าครึ่ง 3. เห็นตัวตนอย่างสร้างสรรค์ ข้อนี้สำคัญมากๆ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นย่อมเข้าตากรรมการเสมอ แต่ก็ควรอยู่ในขอบเขตที่พอดี นำเสนอเฉพาะสิ่งที่เรา แตกต่างอย่างสร้างสรรค์ 4. บรรยายตรงกับความจริง ข้อมูลที่ใส่ลงไปใน Portfolio ต้องตรงกับความจริง ถ้าน้องๆ ใส่ความสามารถพิเศษลงไปมั่ว แล้วกรรมการให้น้องโชว์ความสามารถนั้น ให้ดูจะยุ่ง ขอบคุณครับ